เลขผ้าแดงปลิวหล่นชัด คอหวยดวงเฮง รุดแก้บนไอ้ไข่ หลังโชคใหญ่หล่นทับ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆ มาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ หอบประทัดแก้บนไอ้ไข่ แล้วก็ลุ้นเลขเด็ดต่อนะคะ ที่วัดอุทุมพรารามนะคะ หรือวัดไผ่แขกอยู่ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีผู้สมหวังได้โชคนำของมาแก้บนไอ้ไข่ รวมทั้งพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะคะ โดยการนำชุดทหาร มากราบไหว้แก้บนนะคะ โดยการนอกจากนี้ก็มีการจุดประทัดรวม 60,000 นัดนะคะ เพื่อถวายแก้บนนะคะ หลังจากที่ขอแล้วได้แล้วโดนนะคะ ขอได้ไหว้รับนะคะ โดยคนดวงเฮงรายนี้นะคะ ชื่อนายประสาทอายุ 76 ปี เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เขาได้นำกระเช้าผลไม้ชุดทหารประทัด 10,000 นัด มาแก้บนไอ้ไข่นะคะ พร้อมเผยว่างวดที่ผ่านมาได้โชค 57 ไปกว่า 40,000 บาทนะคะ จึงมาแก้บนแล้วก็จุดธูปนะคะ ตัวเลข 3 ตัวโผล่ชัดคือ 113 นะคะ นอกจากนี้ก็จุดประทัดแก้บนเลขประทัดปลิวหล่นมาคือ 70 กับ 558 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนคนดวงเฮงรายหนึ่งคือนางสาวอนงอายุ 55 ปีนะคะ เป็นคนกรุงเทพมหานครนะคะนำประทัด 50,000 นัด มาจุดแก้บนพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแล้วก็ไอ้ไข่นะคะ หลังจากมาไหว้ขอพรแล้วก็เจรจาซื้อขายบ้านสำเร็จตามที่ขอนะคะ จึงเดินทางมาพร้อมกับลูกๆนะคะนำประทัดมาถวายแก้บนตามที่บนบานศาลกล่าวไว้นะคะ นี่ก็คือเรื่องของคนดวงเฮงนำสิ่งของมาแก้บนขอแล้วได้ขอแล้วโดนนะคะ ขอแล้วเป๊ะนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ